สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีเข้าสู่ช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขง ชาแนลครับพี่น้องมื้อนี้พาเพื่อนๆมา ย่างเล่น หาดน้ำรินก่อนจะไปทำงานนะครับพี่น้องไปกันเลยครับผม ครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ทางหาด น้ำรินครับก่อนจะไปทำงานครับทุกคน อานนท์น้ำโขงก็ทำงานกลางคืนครับตอนนี้เนาะทำงานกลางคืน เวลานี้ก็มีคนมา ย่างเล่นปะปายนะครับบ่ถึงกับว่าหลายนะครับเนาะ อานนท์น้ำโขงก็ก่อนจะไปทำงานก็เป็นแบบนี้ทุกเทื่อนะครับ ทุกมื้อ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนุ่งๆมา ย่างชมบรรยากาศสวยๆงามๆแถวหาด นะครับ แถวหาด น้ำรินนะครับผมทางทิศตะวันตกนะครับทุกคน ครับ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยครับตอนนี้เนาะครับตะวันกำลังจะตกดินครับพี่น้องเวลานี้นะครับ ป่าสนสวยงามเนาะ เหมาะสำหรับมาปูสาดนั่งพักผ่อนนะครับเนาะ ตอน แลงๆนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนค่ำๆครับผมเวลานี้ ลมเย็นดีพี่น้องลมเย็นสบายเนาะ อันนี้น้องคงพาพี่น้องเฮายางมาทั้งทีเนาะ อากาศดีครับอากาศดี อากาศดีมากนะครับ เวลานี้ก็ 17 นาฬิกากว่าๆครับ 17 นาฬิกา 20 นาที กำลังแดดลมลมตกครับพี่น้องบรรยากาศกำลังดี คลื่นทะเลหลายครับมื้อนี้เนาะคลื่นทะเลแห้งเติบอยู่ นะครับบ่แม่นคลื่นค่อยนะครับมื้อนี้คลื่นแห้งสิพาพี่น้องมาเบิ่งคลื่นทะเลงามๆนะครับ บรรยากาศแถวหาดครับผม คลื่นแรงครับทุกคน คลื่นแรงมากนะครับเวลานี้เนาะ นี่คือหาด น้ำรินนะครับทุกคนหาดน้ำรินนะครับ อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ คลื่นกำลังสวยงามเลยครับทุกคน สวัสดีนะครับเด้อนะครับพาพี่น้องเข้ามาย่างเล่นครับผม ทาง หาดน้ำรินครับผมเวลานี้เนาะ 17:20 น.ครับพี่น้องตอนนี้เวลานี้ บรรยากาศดีครับผมบรรยากาศ สวยงามมากๆเลยนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง คลื่นทะเลยามมื้อแลงครับผม คลื่นมื้อนี้ค่อนข้างแรงครับพี่น้องเพราะว่ามันมีลมเนาะมีลมจาก ใต้ขึ้นเหนือครับมันก็เลยคลื่นแรง นะครับอานนท์โขงมีเวลาก็สิพาพี่น้องมาแวะเล่นทุกมื้อทุกมื้อเนาะครับเพราะว่า มันใกล้หม้องทำงานเนาะทางผ่านนะครับพี่น้องทางผ่านนะครับ นะครับ คลื่น เป็นไดครับทุกคนครับ หาดตอนแลงๆเนาะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยครับทุกคน ที่นี่คือหาดน้ำรินนะครับทุกคน อันนี้คือผักบุ้งทะเลนะครับผม ผักบุ้งทะเล จะอยู่แถวแถวชายหาดครับพี่น้องแถวแถวชายหาด แต่ที่มีดอกมันสวยนะครับ ดอกมันคล้ายๆดอก คล้ายๆดอก กากะเลาอ่ะนะครับ เนี่ย นะครับ พาเพื่อนๆมาเดินเล่นนะครับ ก่อนที่จะไปทำงานนะครับทุกคน ครับพี่น้องคลิปนี้ก็คงเสียไว้ซ้ำนี้เนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับอานนท์น้ำโขงก็สิพาพี่น้องเฮา มาย่างเล่นจังซี่แทบทุกมื้อนะครับเพราะว่าก่อนที่จะไปทำงานนะครับอานนท์น้ำโขงก็สิมาแวะพักผ่อนแวะ เบิ่งความสวยงามของ ตะวันกำลังจะตกดินนะครับผมตะวันกำลังจะตกดินแล้วก็ แวะเบิ่ง บรรยากาศสวยๆงามๆแถวหาด บ่ว่าจะเป็นหาดพะลีนหาดน้ำรินหาด พะยูนหาดพะลานะครับมีโอกาสก็สิพาพี่น้องเฮาไปเห็นไปเบิ่งบรรยากาศงามๆเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้องช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงชาแนลนะครับฝากช่องอานนท์ลุ่มน้ำโขงชาแนลด้วยนะครับเหลือเวลาอยู่อีก80 กิโลเนาะก็จะครบกำหนดตั้งค่าแล้วนะครับสวัสดีครับ